สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เรื่องน่ายินดีที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางสร้างกำลังใจสร้างพลังบวก เพราะสุดท้ายแล้วดวงดีไม่ดี มันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ มาดูว่าจะมีข่าวดีมีเรื่องน่ายินดีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Empowerment Ambient Beginning Splendor 8ถ้วยนะคะ 2เหรียญ Strength 8ไม้เท้า แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นไพ่ฟูนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีความขยันนะมีความกระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะมีเป้าหมายชีวิตใหม่ๆนะอยากจะทำให้สำเร็จ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณคิดอยากจะทำนะก็มีแนวโน้มนะที่จะเป็นไปอย่างที่คุณตั้งใจไว้นะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเพิ่มความขยันนะเพิ่มความเพียรพยายามเข้าไปอีกนิดนึงนะแม้ว่าสิ่งนั้นมันอาจจะดูยากนะคะเป็นเรื่องท้าทาย แต่ถ้านะเรามีความใจสู้สักอย่างก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะนะดูคุณมีพลังมีไฟนะในตัวคุณมากขึ้น หรือคุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะคะได้รับกำลังใจที่ดีจากคนรอบข้างหรืออาจจะเหมือนมี passion อะไรใหม่ๆเกิดขึ้น มีสิ่งที่อยากจะทำเต็มไปหมดเลย แต่ก็ขอให้เลือกทำในสิ่งที่เราถนัด มีทักษะมีความรู้ หรืออย่างน้อยๆนะคะเราก็ชื่นชอบกับสิ่งนั้น มันจะทำให้เราไม่เครียดไม่กดดันนะก็จะไปได้ดีกับสิ่งนั้นด้วยนะคะ แล้วก็มีดวงของการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆนะดั่งไพ่ Beginning นะคะ การเริ่มต้นใหม่นะงานใหม่ชีวิตใหม่ หรือธุรกิจใหม่ๆก็ได้ จะมีสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตทำให้คุณเติบโตก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ การที่คุณดูมีไฟมีพลัง ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณกำลังบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้อยู่ก็ได้นะคะนะก็ต้องขยันขันแข็งกันหน่อย ซึ่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มันมักจะยากเสมอนะคะมันอาจจะเป็นบทพิสูจน์นะความ เข้มแข็งพิสูจน์ความอดทนของตัวคุณก็ได้ ถ้าคุณผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะคะ ความสำเร็จความเจริญก้าวหน้านะมันก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนะคะ อาจจะต้องเจอบททดสอบ เจอบทเรียน มีอุปสรรคปัญหาให้เราต้องเผชิญ ให้เราต้องแก้ไข แต่มันจะทำให้เราเป็นคนที่ทำงานเก่งขึ้นนะคะ มีความ เข้มแข็งนะกล้าคิดกล้าทำมากขึ้น ก็จะทำให้คุณเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นคนที่โดดเด่นมีความสำเร็จมากมายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นดวงของการได้รับการเอาใจใส่ดูแลที่ดี เหมือนคุณจะทำอะไรก็ตามนะ ก็มีคนคอย support คอยเป็นกำลังใจ คอยอยู่เคียงข้าง อาจจะเป็นคนในครอบครัว เป็นญาติพี่น้องนะคะ เป็นคนรักหรือเพื่อนฝูงของเราก็ได้นะ การที่มีใครสักคนหนึ่งที่คอยรับฟังคุณ คอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไม่ว่ายามสุขยามทุกข์ ถือว่านะเป็นโชคลาภที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ เป็นเรื่องน่ายินดีเลยเชียวแหละนะ เหมือนคุณมีแรงขับเคลื่อน มีกำลังใจก็จากคนรอบข้างของคุณนั่นแหละนะคะนะ เมื่อคุณได้รับพลังความรัก พลังกำลังใจที่ดีแล้วนะ ถ้ามีโอกาสก็ส่งต่อพลังงานดีๆนั้นให้กับคนอื่น ยิ่งให้ก็จะยิ่งได้นะคะ อาจจะส่งต่อในรูปแบบของการให้ความรู้ การให้โอกาส หรือแบ่งปันข้าวของเครื่องใช้นะที่เราไม่ใช้แล้วให้กับผู้ยากไร้ก็ได้นะ เหมือนได้เป็นการทำบุญทำทานอย่างหนึ่งอีกด้วยนะคะ ก็เป็นการทำความดีในแบบที่ไม่ทำให้เราเดือดร้อนด้วยนะคะ เป็นดวงชะตาที่กำลัง เดินออกจากสิ่งที่มันไม่เหมาะสมกับเรานะ เดินออกจากสิ่งเลวร้ายต่างๆ เหมือนอะไรที่มันเป็นสิ่งไม่ดี คุณกำลังจะหลุดพ้นไปแล้วนะคะ แล้วก็โชคชะตาจะนำพาคุณไปสู่ทางที่มันใช่ ไปสู่เส้นทางชีวิตที่มันเหมาะสมกับคุณมากขึ้น อย่างเช่น ถ้าเราทำงานนี้แล้วมันไม่เติบโตก้าวหน้านะคะ แต่เราก็ต้องขยันนะ ต้องเพียรพยายามด้วยนะคะ ถ้าเราทำเต็มที่แล้วมันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวัง ไม่เติบโตก้าวหน้านะ เราลองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเราบ้างนะคะ หาโอกาสในการทำงานใหม่ที่มันอาจจะ ตรงกับความรู้ความสามารถของเราก็ได้นะ บางทีการที่เราหางานใหม่ ไม่ใช่ว่าเราล้มเหลวกับงานเก่านะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องแสวงหาสิ่งที่ดีนะ แสวงหาสิ่งที่ใช่ที่สุดสำหรับเรานั่นเองนะ การเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั่นแหละที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นราศีนะที่คุณจะได้ พบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้เจอสิ่งที่คุณแสวงหานะเจอสิ่งดีๆมากมายในช่วงระยะเวลานี้เลยนะคะรวมถึงนะเป็นโอกาสที่มันอาจจะเคยหลุดลอยหายจากเราไปนะมันก็จะหวนกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือ อาจจะเป็นเพราะว่านะตอนนี้คุณมีความเพียบพร้อมนะในทุกเรื่องแล้วนะคะโอกาสมันก็จะมาหาคนที่พร้อมเสมอนะถ้าเรามีความเพียรพยายามนะคะเป็นคนเก่งมีมานะนะมีความบากบั่นนะก็จะได้รับโอกาสที่ดีนั้นด้วยมีคนเล็งเห็นในความรู้ในความสามารถของเราเพิ่มมากขึ้นมีโอกาสได้เงินก้อนโตหรือได้ทรัพย์สินมีค่าหรือได้ของรักกลับคืนด้วยนะคะอะไรที่มันเป็นของเราก็จะเป็นของเรานะหรือเป็นช่วงที่คุณต้องกลับไปฟื้นฟูกลับไปพลิกฟื้นอะไรบางอย่างนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นงานที่ คนทำแล้วไม่สำเร็จแล้วก็ไปสานต่อไปรับงานต่อจากคนอื่นก็ได้เป็นช่วงที่คุณจะได้พิสูจน์ความรู้ความสามารถได้ด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นปัญหาที่คาราคาซังไม่จบไม่สิ้นก็ต้องเป็นคุณนั่นแหละนะที่ต้องไป ต้องกลับไปสะสางกลับไปแก้ไขให้มันจบสิ้นไปซะนะพอจบแล้วมันก็เหมือนทำให้เราได้ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้นนะคะการที่เราจะไปเริ่มต้นสิ่งใหม่เราก็ต้องเคลียร์ของเก่านะให้มันจบสิ้นไปก่อนอย่างเช่นถ้าเป็นโปรเจกต์งานนะคะก็ต้องทำให้มันจบเป็นโปรเจกต์ไปนะแล้วก็จะมีโอกาสงานดีๆที่จะถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณอีกด้วยนะคะมีดวงนะของการได้รับชัยชนะนะคะมีดวงที่อยู่เหนือคู่แข่งนะหากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะธุรกิจที่มีคู่แข่งนะมันก็ต้องมีการต่อสู้นะมีการชิงดีชิงเด่นกันแต่คุณสามารถเอาชนะได้นะเอาอยู่ในทุกๆสถานการณ์ทุกๆเหตุการณ์หรือบางเหตุการณ์มันจะสอนให้คุณต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็ได้นะคะจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำได้แสดงความสามารถความกล้าหาญก็ได้นะจนทำให้คุณได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้นอาชีพที่ต้องบุกต้องลุยทหารตำรวจนะคะนะช่วงนี้โดดเด่นดีมากๆเหมือนภารกิจที่ได้รับมอบหมายนะมันบรรลุตามเป้าหมายนะภารกิจคอมพลีทนะคะเป็นดวงชะตานะที่จะมีดวงของการได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่มันกำลังจะประสบความสำเร็จนะหรือการทำอะไรใหม่ๆก็ส่งผลดีนะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีเพิ่มมากขึ้นอาชีพที่เกี่ยวกับธุรกิจเก็งกำไรซื้อมาขายไปนะคะก็จะได้เงินนะได้ผลตอบแทนที่ดีที่คุ้มค่ามากมายเลยทีเดียวนะดวงการงานนี่โดดเด่นมากๆอาจจะมีข่าวดีเรื่องของการได้ปรับตำแหน่งก็ได้นะคะได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะได้รับความไว้วางใจ อาจจะมีงานท้าทายความสามารถเข้ามาอยู่เรื่อยๆ อย่ากลัวนะ อย่ากดดันตัวเอง ใครกดดันเราช่างเขานะ ปล่อยเขา เราอย่ากดดันตัวเราเองก็พอนะคะทำให้เต็มที่นะสุดความสามารถ แต่ว่าถ้าเราทำเต็มที่แล้วนะ ผลงานมันจะออกมาดีหรือไม่ดีเราก็ต้องยอมรับให้ได้ ถ้าออกมาไม่ดีเราก็ปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะ อย่าเพิ่งหมดกำลังใจ เพราะสุดท้ายแล้วนะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็จะเป็นของคุณได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ใครหลายคนนะ อาจจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ เดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจนะ เหมือนเรา อยากมี เวลาหาความสุขให้กับตัวเองนะ คุณได้รับสิ่งนั้นนะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่คุณจะได้ผ่อนคลาย ได้ไปเที่ยวกับครอบครัวกับเพื่อนฝูง ที่ทำงานอาจจะมีแบบจัดเที่ยวนะคะ เป็นกิจกรรม outing ก็ได้นะ ได้ละลายพฤติกรรมอะไรบางอย่างนะ เป็นช่วงที่คุณจะไม่เครียดกับการทำงานนะคะ หรือไพ่กำลังสื่ออีกอย่างหนึ่งว่าเราต้องแบ่งเวลาให้ดีด้วย เวลาทำงานเราก็เต็มที่ แต่เวลาพักผ่อนเราก็ต้องมีบ้างนะคะ ก็อาจจัดนะระบบการใช้ชีวิตให้มันดู สมดุลลงตัวเพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะหรือบางท่านอาจจะได้อยู่กับน้องหมาน้องแมว ได้สัตว์เลี้ยงผู้น่ารักมาเลี้ยงแก้เหงาก็ได้นะ เป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ มีความสุขกับสิ่งที่คุณมีกับสิ่งที่คุณเป็นนะ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันเลยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะ หรือเป็นราศีที่จะได้เริ่มต้นกับการมีความสุขนะ กับสิ่งที่คุณทำอยู่ก็ได้นะคะ ก็เป็นดวงชะตาที่กำลังจะได้พบเจอสิ่งดีๆ ความสำเร็จที่มันมาจากความขยัน ความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่มันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตของคุณดีเพิ่มมากขึ้นนะ เป็นราศีที่เหมือนจะได้หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดี สิ่งเลวร้ายต่างๆ หรือคนไม่ดีด้วยนะคะ ใครที่คิดไม่ดีกับเราจ้องจะทำร้ายเรา เขาก็จะพ่ายแพ้ไปเอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย แต่เราก็อย่าไปจองเวรจองกรรมนะคะ เราก็อโหสิกรรมนะ ยกโทษให้กันไปนะคะนะ ไปยึดติดไปเจ้าคิดเจ้าแค้น ตัวเรานั่นแหละนะ จะเป็นคนทุกข์ใจนะได้เองนะคะ การอโหสิกรรมมันอาจจะไม่สามารถทำได้โดยทันที ก็อาจจะต้องอาศัยระยะเวลานะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ การนั่งสมาธิมันช่วยได้นะคะ ทำให้เรามีจิตใจที่สงบร่มเย็นนะ ไม่เจ้าคิดเจ้าแค้น ไม่คิดร้ายกับใครด้วย มันจะทำให้เรามีสติในการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะ หรือไม่ก็เราอาจจะทำกิจกรรมที่มันสร้างสมาธิก็ได้นะคะ อย่างเช่นงานศิลปะวาดรูปนะคะหรือเป็นงานพวกประดิษฐ์ประดอยก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเล่นกีฬาฟังเพลงปรับสมาธิก็ได้นะคะ ก็สามารถช่วยได้นะ อะไรที่เราทำแล้วมีความสุข แล้วก็ก่อเกิดเป็น สมาธินะก่อเกิดเป็นสติก็จะส่งผลดีนะกับการใช้ชีวิตในช่วงระยะเวลานี้มากๆเลยทีเดียวนะคะก็ขอจบการทำนายนะแต่เพียงเท่านี้อาจจะมีเสียงฝนนะคะปนเข้ามาในคลิปบ้างนะในระหว่างอัดคลิปนี้มีเสียงฝนตกนะคะนะช่วงนี้หน้าฝนด้วยยังไงก็ดูแลนะสุขภาพร่างกายกันทุกๆคนด้วยขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ